ต่อกันที่ความคืบหน้านะครับกรณีดาบตำรวจนะครับซึ่งก็คือดาบแปะนี่นะครับทางตำรวจสน.ห้วยขวางได้มีการแจ้ง 3 ข้อหาหนักนะครับดาบตำรวจยิงนะฮะหนุ่มไรเดอร์เสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านย่านห้วยขวางพร้อมกับฝากขังศาลอาญารัชดาแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยขณะที่เจ้าตัวปฏิเสธให้ปากคำชั้นสอบสวนครับ ไปกันที่สน.ห้วยขวางพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับการสน.ห้วยขวางเปิดเผยภายหลังพนักงานสอบสวนควบคุมตัวดาบแปะไปฝากขังศาลอาญาว่าตอนนี้ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขัง 3 ข้อหาด้วยกันครับ 1 ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา 2. พกพาอาวุธปืนไปในเมืองและที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรข้อหาที่ 3 นะครับยิงปืนในเมืองและที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงและผู้ต้องหาก็เป็นตำรวจด้วยพนักงานสอบสวนจึงทำคดีให้รัดกุมและก็รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะฮะเป็นความคืบหน้าจากเมื่อช่วงข่าวเที่ยงที่เรารายงานกันไป
ค่ะ
นี่นะครับก็ล่าสุดก็สามารถที่จะคุมตัวนะฮะสำหรับมือยิงหนุ่มไรเดอร์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ส่วนการสอบปากคำพยานได้มีการสอบปากคำไปแล้ว 6 ปากประเด็นคำให้การของผู้ต้องหานั้นเจ้าตัวยังไม่ได้ให้การใดๆในชั้นสอบสวนนะครับแต่ตำรวจก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆประกอบในการเอาผิดและประเด็นที่ญาติของผู้ตายให้ข้อมูลย้อนแย้งกับคำให้การของฝั่งผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ขอเปิดเผยนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะกระทบต่อสำนวนคดีขณะที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุของดาบแปะที่เป็นผู้ต้องหาไม่ขอออกความเห็นเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่ก็ยืนยันนะครับว่าแม่ของผู้ต้องหานะครับขออภัยครับแม้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะเป็นตำรวจสน.สุทธิสารแต่ว่าตำรวจสน.ห้วยขวางก็จะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างตรงไปตรงมามากที่สุดนั่นเองครับคือพูดถึงทั้งสน.สุทธิสารแล้วก็สน.ห้วยขวางก็อยู่ติดกันนะไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องทำคดีนี้นะครับด้วยความยุติธรรมไม่เป็นที่ครหาของสังคมขณะเดียวกันก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝั่งด้วยเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลอาจจะยังไม่ตรงกันยังมีความย้อนแย้งกันในบางจุดนะครับแล้วก็สังคมก็ยังงงอยู่นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแท้จริงเหตุการณ์นี้สาเหตุมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการสอบถามถึงกรณีคลิปเสียงการเจรจาพูดคุยเพื่อที่จะขอเคลียร์คดีนั้นเรื่องนี้ทางท่านผู้กำกับการบอกนะครับว่ายังไม่ทราบรายละเอียดประเด็นนี้ต้องเอาคลิปไปตรวจสอบแต่ยืนยันเหมือนเดิมว่ายิ่งเป็นคดีตำรวจทำนี้นะครับก็ต้องตรงไปตรงมาให้ได้มากที่สุดและก็ไม่ได้หนักใจอะไรด้วย ขณะที่ครอบครัวของผู้ตายเดินทางมาทำเอกสารเพื่อขอไปรับศพหนุ่มไรเดอร์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับไปที่วัดกุลนาทีนี่นะครับซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อว่าอยากจะขอเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วยนั่นเองครับ
ครับก็ขอรายงานความคืบหน้าให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบอย่างนี้นะครับ ก่อนจะรายงานความคืบหน้า ก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลที่จะให้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับ ข้อมูลใดที่อาจจะส่งผลกระทบ ต่อรูปคดี ก็ต้องขออนุญาตว่าขอสงวนข้อมูลเหล่านั้นไว้นะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าในคดีเนี่ย หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าที่ตำรวจของห้วยขวางเนี่ยได้จับกุมดำเนินคดีผู้ก่อเหตุ ซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนทราบอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของสน.สุทธิสารนะครับดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะครับ และก็ข้อหา การพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร รวมถึงการยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ทั้งหมด 3 ข้อหาหลักนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีได้สอบพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วทั้งหมด 6 ปาก นะครับ 6 ปาก แล้วก็เมื่อสักครู่ได้นำตัว ผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญา โดยพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัว นะครับ ด้วยเหตุผล 2 ประการ นะครับ ประการแรกก็คือเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง ประการที่ 2 ก็คือ เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เกรงว่าจะ ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ ได้พนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการประกันตัว นะครับ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การยังไงไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะให้การอย่างใดก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้การใดๆนะครับ แต่ต้องเรียนว่าผู้ต้องหาเองเนี่ยตามสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วสามารถจะให้การอย่างไรก็ได้ดังนั้นการดำเนินคดีของตำรวจ หรือพนักงานสอบสวนเราจะดูถึงพยานหลักฐานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมถึงพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างที่บอกตอนต้นว่าขอให้อยู่ในสำนวนนะครับ ขอเป็นรายละเอียดในสำนวนจะดีกว่า
แต่การให้การของคนดังกล่าวกับทางครอบครัวมันย้อนแย้งกันโดยสิ้นเชิงเลยฮะ
ก็เป็นรายละเอียดในสำนวนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ พยานเรียกมาสอบทั้งหมด 6 ปากแล้วนะครับ แล้วก็มีบุคคลตามที่ได้ถามเมื่อสักครู่ แล้วก็ให้การในรายละเอียดไว้แล้วนะครับอย่างที่บอกครับ
โดย
ย้ำอีกครั้งนะครับคำถามใดที่อาจจะส่งผลกระทบต่อรูปคดี ก็ขออนุญาตสงวนไว้ในสำนวนนะครับ ก็ขอยืนยันว่าแม้ผู้ต้องหาจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญนะครับ และผู้ก่อเหตุเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางตำรวจของห้วยขวางเนี่ยเราดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทำให้เราหนักใจ
ทุกประการทุกข้อหานะครับ
ผู้ต้องหาให้การไหมครับว่าเป็นการป้องกันตัวหรือเปล่าท่าน
ทำให้เราหนักใจไหมคะ
อยู่ในสำนวนครับอยู่ในสำนวนนะครับ
ถือว่ายุทธวิธีของตำรวจถูกต้องไหมกับการที่อีกคนหนึ่งจะใช้มีดแทงอีกคนหนึ่งยิงเลยเนี่ยยุทธการตำรวจถูกต้องไหม
อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับคดีนะครับ
แล้วมันถ้ามองในไม่เกี่ยวกับคดีนะมองในวิชาชีพตำรวจอ่ะมันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะใช้วิธีการเนี้ย
ขอให้ข้อมูลเฉพาะในส่วนของเกี่ยวกับคดีดีกว่านะครับ
พยานทั้ง6ปากให้การสอดคล้องกันไหมครับผู้กำกับ
อะไรนะครับ
พยานทั้ง6ปากนะ ให้การสอดคล้องกันไหมครับ
ก็มีหลายส่วนที่สอดคล้องนะครับขอเป็นรายละเอียดในสำนวนแล้วกันนะครับ
มีการตรวจสารเสพติดพยานทั้ง6คนไหมคะ
มีครับ
พบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ขอสงวนไว้เป็นรายละเอียด
ผู้ต้องหาให้การยังไงบ้างคะในเบื้องต้น
ก็อย่างที่บอกครับ อย่างที่บอกว่า เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเราคงไม่ได้รับฟัง
ไม่แต่เขาให้การ
ในคำให้การตรงนั้นแล้วก็รายละเอียดของการให้การเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าขอให้อยู่ในสำนวนแล้วกัน
แต่เขารับ
ครอบครัวเขาก็กัง
เมื่อวานนี้ทางท่านรองนพสินแล้วท่านผู้การก็ได้ให้ข้อมูลแล้วก็เปิดภาพวงจรปิดให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับ
ครอบครัวเขาก็กังวลว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
ครับ ก็เมื่อสักครู่ก่อนออกมาพบพี่น้องสื่อมวลชนก็ได้นั่งพูดคุยกับทางคุณแม่คุณพ่อ พี่สาวแล้วก็คุณอานะครับก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าทางตำรวจเองเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมนะครับดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับเมื่อสักครู่ก็พูดคุยกันอยู่ประมาณสัก20นาที รวมถึงได้ให้คำแนะนำนะครับในเรื่องต่างๆไปก็ เดี๋ยวคุณแม่ออกมาก็ลองสอบถามคุณแม่ได้นะครับ
มีคลิปว่าตำรวจเนี่ยพยายามโทรเจรจากับครอบครัวเพื่อจะจ่ายสตังค์ให้กับผู้เสียหายยุติคดีผู้กำกับได้ข้อมูลหรือยัง
ไม่ทราบครับ ดำเนินการยังไงกับเรื่องนี้คือเรื่อง
กรณีคลิปที่ระบุว่าอ้างว่าเป็นชายคนหนึ่งโทรไปคุยกับผู้เสียหายพยายามจะให้สตังค์แล้วเคลียร์คดี
ก็ต้องเอาคลิปมาดูก่อนว่ามันคืออะไรครับ ถ้าถามแค่นี้ผมคงให้ทัศนะและความเห็นไม่ได้
นะฮะแต่สังคมมองว่าในคดีดังกล่าวมันอาจจะช่วยเหลือกันได้ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นตำรวจกับตำรวจด้วยกัน
ครับ ก็ต้องตอบ อีกครั้งนะครับตอบหลายครั้งแล้วก็ตอบเหมือนเดิมนะครับแม้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นตำรวจยิ่งต้องตรงไปตรงมาที่สุดนะครับไม่มีความหนักใจใดๆครับก็อยู่ที่การเจรจาพูดคุย ระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับเมื่อสักครู่ได้ให้คำแนะนำทางฝ่ายคุณแม่คุณพ่อไปแล้วก็ขอสงวนไว้ในสำนวนดีกว่านะครับ
แต่หลักฐานเอา
ผู้ตายเองก่อนหน้านี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
ขอสงวนไว้ฮะข้อมูลเหล่านี้อะไรที่กระทบต่อรูปคดีขอสงวนไว้ทั้งหมด
แต่
แต่
ครับ
หลักฐาน
ส่วนตัวตำรวจกับไอ้คู่ที่ไปบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ไปเรื่องงานราชการใช่ไหม
อยู่ในสำนวนครับอยู่ในสำนวนนะครับ
ในสำนวนเนี่ยระบุว่าไปทำไมพอเกิด
อยู่ในสำนวนครับอะไรที่อยู่ในสำนวนผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วก็จริงๆเป็นคำถามที่ไม่ควรถาม นะครับเพราะผมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่า อะไรที่อาจจะกระทบต่อรูปคดีทุกท่านก็ได้ยินจากปากผมผมก็พูดหลายรอบนะครับเพราะฉะนั้นต้องกราบขออภัยว่าการใดที่อาจจะกระทบต่อรูปคดีก็ย้ำอีกครั้งว่าต้องขออภัยว่าต้องสงวนข้อมูลนะครับ
แต่หลักฐานที่เรามีเนี่ยยืนยันว่ามีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอาผิดดาบตำรวจได้แน่นอน
ก็อยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
แต่ชัดเจนขนาดที่มีข้อมูลเนี่ยว่าตำรวจเป็นคนยิงเนี่ย
นะครับ
ยังไม่สามารถเอาผิดได้เหรอ
คำถามนี้จริงๆก็ไม่ควรถามเพราะจับกุมดำเนินคดี บอกไปตั้งแต่ต้นว่า3ข้อหาหลัก นะครับเพราะฉะนั้นเป็นคำถามที่คำตอบก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอำนาจการสอบสวนแน่นอนว่าไม่เกิน48ชั่วโมง แต่หากหมดความจำเป็นนะครับหมดความจำเป็นในการดำเนินการของพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะ ส่งตัวให้อยู่ในอำนาจการพิจารณาหรือการควบ